เพื่อนๆที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปีจะเริ่มสังเกตได้เลยนะครับว่าเราอาจจะไม่ได้กินอาหารเยอะเหมือนสมัยสาวๆ แต่น้ำหนักก็อาจจะดีดเพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลกรัมได้ หรือดูเหมือนว่าพอกาลเวลาผ่านไปหลายๆอย่างก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะกินเท่าเดิมแต่อ้วนขึ้น ระบบเผาผลาญแย่ลง แขนล่ำขาใหญ่ และรู้สึกว่าพอออกกำลังกายแล้วไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่เป็นต้น ทีนี้คำถามก็คือที่เราอ้วนขึ้นหรือว่าลดไขมันยากขึ้น มันเป็นเพราะว่าเรามีอายุมากกว่า สี่สิบ ปีหรือเปล่า เรายังจะสามารถลดน้ำหนักและลดไขมันให้หุ่นกลับมาดีเหมือนเดิมได้ไหม หรือเราจะลดความอ้วนยังไงให้ได้ผลที่ไม่ถึงกับหุ่นดีมาก มีเอวคอด หรือว่าหน้าท้องแบนราบเหมือนตอนวัยรุ่น ขอแค่เรารู้สึกตัวไม่อืดสุขภาพดี และใส่เสื้อผ้าแล้วมั่นใจมากขึ้นก็พอ วันนี้นะครับผมโค้ชเคเลยจะมาแนะนำ หก วิธีลดน้ำหนักให้กลับมาเท่าเดิม และปั้นหุ่นให้ดีหลังอายุ สี่สิบ plus จะมีอะไรบ้างตามมาเลยครับ เพื่อนๆครับแน่นอนครับว่าตอนที่เราอายุยังน้อยหรือยังเป็นวัยรุ่นอยู่ เราอาจจะไม่ต้องออกกำลังกายและกินอาหารตามใจปากได้ โดยไม่ต้องกลัวอ้วน แถมยังมีหุ่นดีเอวคอดหน้าท้องแบนราบ และไปไหนก็มีแต่คนมองด้วย แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ พอเรามีอายุมากกว่า สามสิบห้า สี่สิบ หรือว่า สี่สิบห้า ปี ร่างกายเราอาจจะไม่ตอบสนองต่อการออกกำลังกาย และการไดเอทเหมือนแต่ก่อน หรือน้ำหนักแทบจะไม่กระดิก ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหนก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญยังพบด้วยว่าถ้าเราปล่อยตัวไม่ทำอะไรเลย น้ำหนักอาจจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆ ประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมต่อปี และน้ำหนักจะเพิ่มสูงขึ้นหรือพีคมากที่สุดในช่วงอายุ สี่สิบ และ ห้าสิบเก้า ปีด้วย ทีนี้รู้ไหมครับว่าเหตุผลที่เราอ้วนขึ้นและลดน้ำหนักยาก อาจจะไม่ได้เกิดจากอายุที่มีมากขึ้น หรือว่าระบบเผาผลาญพังเท่านั้น เพราะว่าหนึ่งเราอาจจะมีเวลาให้กับตัวเองน้อยลง เพราะพอเราอายุมากกว่า สี่สิบ ปีแล้ว เราอาจจะมีงานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น มีครอบครัวและภาระอื่นๆ ซึ่งนี่จะมีผลทำให้เรามีเวลานอนน้อยลง ใช้เวลานั่งนานขึ้น ไม่มีเวลาออกกำลังกาย กินอาหารตามอารมณ์บ้าง และเสี่ยงที่จะบาดเจ็บหรือว่ามี ออฟฟิศซินโดรม อีกด้วย สอง ก็คือร่างกายเราอาจจะมีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อและมวลกระดูกมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะรู้ไหมครับว่าร่างกายผู้หญิงจะหยุดสะสมมวลกระดูกตอนอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี และหลังจากนี้ถ้าเราไม่ระวังกระดูกจะเริ่มบางลงเรื่อยๆ สิ่งสำคัญที่จะหายไปต่อมาก็คือมวลกล้ามเนื้อหรือว่าความแข็งแรง ซึ่งอาจจะมีน้อยลงเรื่อยๆ มากถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เราอายุ สามสิบ ปี ประเด็นก็คือการที่กล้ามเนื้อหายอาจจะทำให้ร่างกายเราสะสมไขมันมากขึ้น เราเสี่ยงที่จะหกล้มบาดเจ็บ ปวดตามข้อ และระบบเมตาบอลิซึมทำงานช้าลงได้ และนี่ก็คือที่มาของคำว่ากินเท่าเดิมแต่ทำไมอ้วนขึ้น เพราะว่าร่างกายเราจะไม่สามารถเอาพลังงานแคลอรี่จากอาหารไปเผาผลาญออกได้เยอะเหมือนเดิมนั่นเอง สาม ก็คือฮอร์โมนในร่างกายอาจจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง รู้ไหมครับว่าผู้ชายและผู้หญิงวัยกลางคนจะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเหมือนกัน และการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศนี้คือหนึ่งในสาเหตุหลักที่เรามีเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายเพิ่มมากขึ้น และเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆด้วย โดยเฉพาะสำหรับเพื่อนๆผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปี หรือกำลังเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน ที่ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนจะมีน้อยลง และที่น่ากลัวก็คือเราอาจจะเริ่มเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนหรือวัยทองได้ตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า ปีด้วย ทีนี้หนึ่งในข้อเสียของการที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนมีน้อยลงก็คือ ร่างกายผู้หญิงจะเริ่มสะสมไขมันที่พุงมากขึ้น และจะลดไขมันหน้าท้องได้ยากขึ้นด้วย และเพื่อนๆจะสังเกตได้เหมือนกันว่า พออายุมากขึ้นเราอาจจะหงุดหงิดกับตัวเอง เหงา ขี้น้อยใจ และไม่อยากที่จะฝืนตัวเอง มาควบคุมอาหารและออกกำลังกาย จนทำให้เราเครียดและอ้วนขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองครับ ต่อมาวิธีลดความอ้วนหลังอายุ สี่สิบ ที่ได้ผลจริงมีอะไรบ้าง เพื่อนๆครับ ประเด็นแรกที่สำคัญก็คือ พอเราอายุมากขึ้นมีความรับผิดชอบเยอะ และมีเวลาให้กับตัวเองน้อยลง เราจะต้องมาโฟกัสในสิ่งที่เราสามารถทำได้ตอนนี้ และส่งผลดีต่อการลดความอ้วนของเราเท่านั้นดีกว่า และนี่คือ ห้า วิธีลดน้ำหนักสำหรับคนอายุ สี่สิบ plus ที่แนะนำครับหนึ่งก็คือเราไม่จำเป็นต้องลดไขมันในร่างกายให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมีหุ่นลีนๆ เพราะแน่นอนว่าถ้าเราอยากจะมีซิกแพคและร่อง สิบเอ็ด สวยๆ เราจะต้องลดเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายลงให้แตะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่า แต่โดยส่วนตัวนะครับ พอเรามีอายุมากขึ้น ผมแนะนำให้ลด body fat percentage ลงให้ได้หรือไม่เกินมาตรฐานก่อนดีกว่า เพราะในวัยนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือสุขภาพโดยรวมที่แข็งแรง และไม่เสี่ยงที่จะเป็นโรคเรื้อรังต่างๆ บทสรุปจากงานวิจัยก็ยืนยันมาด้วยว่า การที่ไขมันในร่างกายหรือ fat mass มีน้อยลง และมวลกล้ามเนื้อหรือ fat free mass มีมากขึ้น ความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตจากโรคเรื้อรังต่างๆ ก็จะลดลงทันที และในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ผู้เชี่ยวชาญยังพบว่าแค่ผู้หญิงลดเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายลงได้ ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะช่วยให้มีสุขภาพที่แข็งแรง และไม่เสี่ยงที่จะป่วยง่ายแล้วครับสองก็คือเราควรเน้นกินอาหารต้นทางหรือว่า Whole Foods โดยเฉพาะโปรตีนมากขึ้น ก่อนอื่นนะครับ ในการไดเอทให้ได้ผลดีแบบยั่งยืน เราไม่ควรตัดอาหารที่เราชอบออกไป และเราควรเริ่มกินอาหารที่เป็นธรรมชาติ เพื่อเข้ามาแทนที่อาหารขยะมากขึ้น ที่เราอาจจะกินเยอะเกินไปจนอ้วน เช่น เราไม่จำเป็นต้องกินสลัดผักทุกวัน หรืออดกินเค้กที่ชอบ ขอแค่เราเริ่มเตรียมอาหารกินเองบ้าง จัดจานให้มีผักผลไม้ เนื้อสัตว์ติดมันน้อย และแหล่งคาร์โบไฮเดรตที่เราชอบมากขึ้น ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนั่นเองครับ ต่อมาสารอาหารที่อยากจะให้เริ่มกินมากขึ้นก็คือโปรตีน เพราะกับข้าวทั่วไปจะมีโปรตีนน้อยมากๆ หรือจะเน้นเป็นแป้งและไขมันมากกว่า ดังนั้นตอนนี้เราอาจจะเริ่มมองดูว่าเราจะกินปลากินหมูหรือไก่และเต้าหู้กับเมนูอะไรบ้างดีกว่าครับ สาม ก็คือเริ่มเล่นเวทเทรนนิ่งหรือออกกำลังกายแบบออกแรงดัน สองถึงสี่ วันต่อสัปดาห์ เพื่อนๆครับเหตุผลที่เราจะต้องเน้นการเล่นเวทเทรนนิ่งมากขึ้น เพราะว่ากล้ามเนื้อจะหายไปเรื่อยๆตามอายุที่มีมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญยังพบด้วยว่ามวลกล้ามเนื้อจะหายไปพร้อมกับความแข็งแรง และภาวะอ้วนลงพุงหรือว่า Metabolic Syndrome จะเกิดขึ้นได้ถ้ากล้ามเนื้อหาย ทีนี้การวิ่ง การเดิน พิลาทิส หรือการเล่นโยคะ จะไม่ได้ช่วยลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อที่เรียกว่า Sarcopenia และช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้ดีเท่ากับ weight training ดังนั้นถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยเล่น weight training มาก่อน กลัวที่จะเข้ายิม หรือไม่ชอบยกเวทก็ตามนะครับ เราควรเริ่มออกกำลังกายแบบออกแรงดันหรือ resistance training ให้ได้อย่างน้อย สอง วันต่อสัปดาห์ดีกว่า สี่ ก็คือเราควรหาจังหวะและโอกาสที่จะลุกขึ้นยืน หรือเคลื่อนไหวร่างกายให้ได้มากและบ่อยที่สุดสำหรับ physical activity นะครับ หรือการเคลื่อนไหวร่างกายมากขึ้นนี้ เราอาจจะเริ่มดูว่าเราชอบทำอะไรดีกว่า และสะดวกแบบไหนมากกว่า เพราะเราอาจจะวิ่งตอนเย็นหรือตอนเช้าก็ได้ เริ่มนับจำนวนก้าวที่เดินให้ได้อย่างน้อย ห้าพัน ก้าวต่อวัน หรือตั้งนาฬิกาเตือนให้เราลุกไปดื่มน้ำทุกๆ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีก็ได้ เพราะการที่เราขยับตัวมากขึ้น ไม่ว่าจะมากหรือน้อยนะครับ จะดีกว่าการนั่งนานๆ และการใช้ชีวิตแบบเนือยนิ่งที่เรียกว่า sedentary lifestyle แน่นอนครับ ห้า ก็คือเราควรเริ่มจำกัดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงๆ และแอลกอฮอล์ด้วย เพื่อนๆจะสังเกตว่าพอเรามีอายุมากขึ้น เราจะเลี่ยงที่จะมีความเครียดไม่ได้ และบางทีเราอาจจะนอนได้น้อยกว่า หก ชั่วโมงต่อวันด้วย ซึ่งทั้งสองสาเหตุนี้จะทำให้เราอยากจะกินหรือว่าดื่มอะไรหวานๆ อยากจะกินอาหารรสจัด และอาจจะดื่มแอลกอฮอล์เยอะเกินไป โดยเฉพาะช่วงเวลาตอนเย็นก่อนเข้านอนได้ ดังนั้นเริ่มถามตัวเองดีกว่าครับว่าถ้าเราจะลดความเครียดให้น้อยลง เราสามารถทำกิจกรรมอะไรได้บ้าง เราจะนั่งสมาธิอ่านหนังสือออกไปเดินเล่นโยคะ หรือตั้งเวลาในการไถมือถือให้น้อยลงหรือเปล่าเป็นต้น ท้ายสุดนะครับ เราจะต้องเริ่มให้ความสำคัญกับระยะเวลาและคุณภาพของการนอนของเราด้วยอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม เพราะการนอนน้อยจะทำให้เราป่วยง่าย ร่างกายอ่อนแอ สมองตื้อคิดอะไรไม่ออก พุงป่องตะบะแตกคุมอาหารได้ยาก และความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆ โดยเฉพาะโรคหัวใจและโรคเบาหวานก็จะมีมากขึ้นด้วยนั่นเองครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าในการลดความอ้วนและมีสุขภาพดีหลังจากอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป เราไม่ควรทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก หรือเรากดดันตัวเองมากเกินไปจนไม่กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองและเริ่มลงมือทำ ดังนั้นตอนนี้เราควรทำในสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ก่อน และตั้งเป้าหมายหรือว่าความคาดหวังให้เหมาะสมดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นแทนที่เราจะตั้งเป้าหมายว่าอยากจะลดน้ำหนักให้ได้ ห้าถึงสิบ กิโลกรัมภายใน สาม เดือน เราอาจจะเริ่มมาดูการนอนหลับที่ดีขึ้น และค่าเลือดที่บ่งบอกว่าเรามีสุขภาพแข็งแรงเป็นต้นครับ ตอนนี้อายุที่มีมากขึ้นมีผลยังไงกับรูปร่างของเพื่อนๆบ้างครับ ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการลดน้ำหนักที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจ และมั่นใจมากขึ้นภายใน สามถึงหก เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะไว้เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ